ค่ะคุณปวีณาคุณอนุชาคะวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะเดินทางมากราบไหว้องค์พญาศรีสัตนคราชที่ประดิษฐานที่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมแห่งนี้ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะขณะที่บรรยากาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะในงาน Winter Festival ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะมาถ่ายรูปกับอุโมงค์ไฟล้านดวงค่ะ ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศริมโขงในยามค่ำคืนของจังหวัดนครพนมนะคะซึ่งจะเห็นภาพความงามของอุโมงค์ไฟล้านดวงที่ประดับประดาไปด้วยไฟหลากสีตระการตาค่ะเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก อุโมงค์ไฟล้านดวงที่รังสรรค์ขึ้นมานั้นใช้เส้นทางจักรยานหรือว่าไบค์เลนนะคะเป็นอุโมงค์เลียบแม่น้ำโขงระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรซึ่งจะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนนี้เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำโขงตอนเช้าๆฝั่งตรงข้ามของนครพนมก็คือเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนประเทศลาวค่ะจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นภูเขาไอหมอกในยามเช้านะคะลอยปะทะกับแสงแดดทำให้ได้บรรยากาศที่สดชื่นและก็สวยงามค่ะ ริมแม่น้ำโขงก็จะมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวมาเดินวิ่งออกกำลังกายค่ะ
บรรยากาศของนครพนมตอนเช้าๆก็จะเป็นบรรยากาศที่ สดชื่นเย็นเย็นสดชื่นครับเพราะว่า บรรยากาศแม่น้ำโขงแล้วก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามจากฝั่งลาวรวมถึงแสงแดดยามเช้าที่ สดใสครับเหมาะกับการออกกำลังกายและก็พักผ่อนหย่อนใจครับ
ช่วงค่ำยามเย็นล่ะคะ
ช่วงค่ำยามเย็นก็จะเป็นช่วงที่แสงสีสวยงามครับแล้วก็จะมี ผู้คนหลากหลายพากันมาซื้อของแล้วก็มี คนทั่วไปครับพากันมาเดินเล่นครับ
ส่วนนี้เป็นบรรยากาศย่านหอนาฬิกานะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดค่ะเพราะว่าที่นี่ถือเป็นย่านเมืองเก่าที่ยังคงอนุรักษ์บ้านโบราณเอาไว้จุดนี้ในยามเช้าจะมีร้านอาหารหลากหลายรูปแบบค่ะโดยเฉพาะอาหารยวนที่ตอนเช้าๆจะมีนักท่องเที่ยวนะคะมารับประทานเพื่อคลายความหนาวแล้วก็สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ ค่ะคุณปวีณาคุณอนุชาคุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศด้านหลังของดิฉันในขณะนี้นะคะยิ่งสายๆก็ยิ่งมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเดินทางมาที่ลานพญาศรีสัตนคราชแห่งนี้นะคะนำพานบายสีนำดอกไม้ธูปเทียนนะคะมากราบไหว้สักการะบูชาค่ะแล้วก็คาดว่าตลอดทั้งวันของวันส่งท้ายปีเก่าจะมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างเนืองแน่นยาวไปจนถึงช่วงเคานต์ดาวน์ของคืนนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณมายุรีค่ะ
ขอบคุณครับ